ในร้าน Primogem เนี่ยมันมีอาวุธอยู่ สอง ตระกูลใช่ไหม คือตระกูล Royal แล้วก็ตระกูล Blackcliff ซึ่งมันจะสลับกันไปเรื่อยๆ อย่างเดือนนี้เป็น Blackcliff ใช่ไหม เดือนหน้าก็จะเป็น Royal และเดือนต่อไปต่อจาก Royal ก็จะเป็น Blackcliff สลับกันไปเรื่อยๆนะ เป็นเดือนๆไป โอเค เกริ่นแค่นี้พอแล้ว เข้าเรื่องกันดีกว่า Blackcliff เนี่ย ถ้าเราดูออฟเสริมจะเห็นว่ามันแค่ทำมาพอเป็นพิธีนะ ไม่เหมือนอาวุธชนิดอื่นที่มันจะเด่นในด้านออฟเสริมนะ คล้ายๆทำมาหลอกว่ามันเป็นอาวุธที่เหมาะกับตีฝูงมอน ไม่เหมาะกับตีบอสอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันเด่นอยู่ที่ตรงออฟรองที่มันเป็นความเสียเออไม่ใช่ เออถูกแล้วแหละ ความเสียหายคิจะพูดว่า damage คิมันก็อันเดียวกัน เพราะว่าในการคำนวณ damage ของเกมนี้เนี่ย มันจะเริ่มจากเอาผลรวมของพลังโจมตี ไปเพิ่มด้วยเปอร์เซ็นต์ damage แล้วมาหักลบกับค่าต้านทานของศัตรู สุดท้ายค่อยนำผลลัพธ์เนี่ยมาคูณด้วย cri damage เออแต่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 อย่าลืมว่า cri damage เนี่ยมันมาคู่กับอัตราคริ เพราะจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่เหมาะกับอาวุธชนิดนี้ อย่างเช่น Xingyan ที่ปลดสองดาว ที่เวลาใช้ท่าไม้ตายจะได้อัตราคริมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นตัวละครที่มีอัตราคริจากออฟรองของ artifact ที่เป็นอัตราคริมาสูงนะครับ หรือ Diluc เพราะ Diluc เนี่ยเวลาเลื่อนขั้นจะมีอัตราคริเพิ่มขึ้นมา สี่จุดแปด ถึง สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบดาบ Blackcliff กับดาบ craft ทุกชิ้นแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่าตระกูล Blackcliff เนี่ยกินขาดนะครับ จะใช้ตบบอสหรือลง Abyss ก็ได้นะครับ เพราะว่ามอนใน Abyss เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่พวกตัวเถื่อนๆนะครับ ยังมีพวกตัวกีกี้มาให้ตบเป็นชั้นๆอยู่ และผมก็ว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ หรือว่าผมเทพเกินไป สรุปนะครับสำหรับ Blackcliff แม้ว่าจะเป็นอาวุธที่สร้างความเสียหายได้สูงสุด แต่ก็ยังต้องพึ่งดวง เพราะว่ามันเป็นความเสียหายจาก cri damage นะครับ ไม่เหมือนอาวุธชนิดอื่นที่เพิ่มพลังโจมตีหรือเพิ่มความเสียหายเข้าไปตรงๆเลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่เหมาะที่สุดสำหรับอาวุธตระกูล Blackcliff นะครับ ก็คือ Xingyan ปลดสองกลุ่มดาวขึ้นไป Diluc แล้วก็ตัวละครที่ได้อัตราคริจากออฟรอง artifact มาเยอะนะครับ ทั้งที่มงกุฎยังเป็น cri damage อยู่นะ และสิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะครับ ก็คือใส่ Blackcliff แล้วก็มงกุฎเป็นอัตราครินะครับ เพราะว่าออฟรองของ Blackcliff เนี่ยให้ cri damage มาน้อยกว่ามงกุฎเกือบสองเท่านะครับ มงกุฎที่เป็น cri damage นะ แนะนำให้หา artifact ที่เป็น cri damage และใส่อาวุธที่เป็น จากอาวุธของ Battle Pass จะดีกว่านะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่แนะนำอย่างที่สองเลยก็คือ ไม่แนะนำให้ซื้อธนูของ Blackcliff มาเล็งยิงนะครับ แม้ว่าการโจมตีจุดอ่อนเนี่ยจะถือเป็นการโจมตีแบบ critical แต่มันมีธนูที่ดีกว่า ซึ่งเป็นธนูสามดาวนะครับ <laughs> Blackcliff ชนะทุกอย่างมาแพ้ธนูสามดาว
Come on.